สวัสดีครับ ผมนายอภินัทธรรมสอนเลขที่ 3 ครับ
สวัสดีครับ ผมนาย Bodin sukjaroen เลขที่ 6 ครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องนักปราชญ์ยุคภูมิธรรมนะครับ
ก่อนที่จะไปดูกันนะครับ เรามาทำความรู้จักเรื่องนักปราชญ์ยุคภูมิธรรมกันคร่าวๆก่อนนะครับ นักปราชญ์ในยุครุ่งเรืองปัญญา หรือยุคภูมิธรรม เป็นกลุ่มนักคิด นักปรัชญาและนักเขียนต่างๆครับที่มีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงความคิดและการปกครองของยุโรปในช่วงที่10ศตวรรษที่ 18 ครับ พวกเขามีความเชื่อมั่นในเหตุผลและสติปัญญา และวิทยาศาสตร์นะครับ ยังมีบุคคลสำคัญมากมายนะครับ แล้ววันนี้เราจะมานำเสนอบุคคลที่สำคัญต่างๆนั้นนะครับ คนที่หนึ่งนะครับ โรสแตนเป็นนักเขียนและนักปรัชญาชาวฝรั่งเศส ที่เน้นวิพากษ์วิจารณ์สถาบันต่างๆ และเรียกร้องเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นนั่นเองครับ คนที่สองครับรุสโซเป็นนักปรัชญาชาวสวิสที่เสนอแนวคิดเรื่องสัญญาประชาคม และความเสมอภาคของมนุษย์นั่นเองนะครับ คนที่สามนะครับจอห์นล็อกเป็นนักปรัชญาชาวอังกฤษที่มีชื่อเสียงในสิทธิโดยธรรมชาติของมนุษย์ และการปกครองโดยยินยอมของประชาชนนั่นเองนะครับ คนที่สี่ครับมองเตอร์เกียครับเป็นนักปราชญ์การเมืองชาวฝรั่งเศสนะครับ ที่เสนอแนวคิดการแบ่งอำนาจนั่นเองนะครับ
5. เบนจามิน แฟรงคลิน เป็นนักวิทยาศาสตร์ นักการเมือง และนักการทูตชาวอเมริกัน ที่มีบทบาทสำคัญในการปฏิวัติอเมริกา 6. อิมมานูเอล คานต์ เป็นนักปรัชญาชาวเยอรมันที่มีอิทธิพลอย่างมากต่อปรัชญาตะวันตก 7. เดวิด ฮูม เป็นนักปรัชญา นักประวัติศาสตร์ และนักเศรษฐศาสตร์ชาวสกอตแลนด์ 8. โทมัส ฮอบส์ เป็นนักปรัชญาชาวเมืองอังกฤษที่เสนอแนวคิดเรื่องอำนาจรัฐ 9. กอตฟรีด วิลเฮล์ม ไลบนิซ เป็นนักคณิตศาสตร์และนักปรัชญาชาวเยอรมัน 10. ลุดวิก ฟาน เบโธเฟน เป็นกวีชาวเยอรมันที่มีผลงานในช่วงปลายยุคภูมิธรรม นักปรัชญาเหล่านี้ได้สร้างสรรค์แนวคิดและผลงานที่ทรงอิทธิพล ซึ่งได้เปลี่ยนแปลงโลกและยังคงมีอิทธิพลมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองครับ
ฟังแนวคิดของนักปรัชญานั้นนะครับ โดยแต่ละคนยอมเสียสละอำนาจสูงสุดของตนให้แก่ฝ่ายปกครอง ทิ้งหนี้ประชาชนมีสิทธิเลือกการปกครองที่สอดคล้องกับความต้องการของ คนส่วนใหญ่ โดยมีข้อผูกมัดว่าทุกคนต้องเชื่อฟังผู้ปกครองซึ่งจะเป็นผู้ออกกฎหมายบังคับประชาชนต่อไปนะครับ จะเห็นว่าแม้ฮอบส์จะนิยมระบบกษัตริย์ แต่ก็มีแนวความคิดว่าอำนาจของกษัตริย์ไม่ใช่อำนาจของเทวสิทธิ์หรืออำนาจศักดิ์สิทธิ์ แท้จริงแล้วเป็นอำนาจที่ประชาชนยินยอมพร้อมใจมอบให้ ส่วนทางศาสนจักรนั้นฮอบส์มีความเห็นว่าไม่ควรเข้ามาเกี่ยวกับการปกครองของรัฐ นอกจากนี้ฮอบส์ยังโจมตีความเชื่อของศาสนาของมนุษย์ว่าเป็นเรื่องไร้เหตุผล มนุษย์ควรมีชีวิตอยู่ด้วยเหตุผลและวิธีการทางวิทยาศาสตร์ ไม่ควรอยู่ด้วยความเชื่องมงายอย่างไรก็ตาม ฮอบส์มิได้ปฏิเสธพระเจ้า แต่ปฏิเสธพิธีกรรม และผู้นำทางศาสนานั่นเองครับ เรามาฟังแนวความคิดของนักปรัชญาต่างๆ ในการปฏิวัตินั่นเองนะครับ แนวความคิดประชาธิปไตยของล็อก และวอลเตอร์ และรุสโซมีเหตุผลในการปลุกเร้าจิตสำนึกทางการเมืองของชาวตะวันตกเป็นอันมาก และก่อให้เกิดการต่อสู้เพื่อให้ได้ซึ่งประชาธิปไตยในประเทศต่างๆ อย่างต่อเนื่องนับแต่ปลายคริสตศตวรรษที่ 18 เป็นต้นมาถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของศักราชใหม่ ระบบการเมืองที่ประชาชนถือว่าตนเป็นเจ้าของประเทศนั่นเองครับ และต้องการมีส่วนร่วมในการปกครองประเทศ เหตุการณ์ปฏิวัติทางการเมือง โดยเฉพาะการปฏิวัติฝรั่งเศส ค.ศ. 1789 เป็นแม่แบบให้ชาวตะวันตกร่วมร้องเรียนเสรีภาพทางการเมืองมากขึ้นนั่นเองนะครับ